ทาดาเรามาถึงที่ 3 แล้วนะคะ เราจะเข้าไปรีวิวโรงแรมกันค่ะเมื่อเช้านู่นเรามาฝากกระเป๋าไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เข้าไปเช็คอินกันเลยก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าห้องพักของเราเป็นยังไง แล้วก็มันพร้อมอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเราดูอาหารเช้าด้วยว่าเป็นยังไง มาแล้วมาแล้ว5103โอ้ยน่ารักตั้งแต่ช็อกโกแลตหน้าห้องไปเข้าไปดูข้างในกัน มาเข้ามาดูในห้องกันค่ะ คือกระเป๋าใหญ่มากอะนะ ห้องก็คือดูเล็กไปเลย เอ้ย ปิดก่อน เข้ามานะคะทุกคนขวามือก็คือห้องน้ำค่ะ คือมินิกระทัดรัดมากนะเขาแยกส่วน นี่นะคะ เป็นแบบซอกหลืบเล็กๆ อ่ะนี่ค่ะเตียงของเรานะคะ ก็คือไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ แล้วก็ห้องแบบกำลังดี มีนี่นะคะ แบบหัวเตียงวางได้โซฟาไว้อ่านหนังสือไปก็คือสามารถปรับได้ นี่นะโชว์ขึ้นบนหรือว่าแบบอ่านหนังสือตอนกลางคืนก็ได้ ข้างนอกก็คือเป็นแบบวิวตึกนะคะ มีเตารีดนะคะเผื่อใครอยากรีดผ้า เตารีดมาค่ะ แล้วก็นี่ เซตชากาแฟนะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยจะต้องมีตู้เซฟนะคะ นี่ แล้วก็ตู้นี้กินอะไรได้บ้างนะ เปิดไงอะ ทาดา มีโทบโลนให้ด้วย เสียตังค์ไหมนะ ไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยดูกัน ขนม ค็อกเทล โค้กน้ำนะคะ เดี๋ยวค่อยดูว่า เสียตังค์หรือเปล่านี่มีโต๊ะนะคะตอนนี้มีโทรศัพท์ กริ้งกลางเผื่อแบบว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็มีทีวี มีอะไรให้ดู พามพาม รอแป๊บ
อ่าลิขสิทธิ์มาเลย
เดี๋ยวไปดูว่า มีอะไรดูนะคะ แล้วก็
ลิขสิทธิ์มาเลย
ที่สำคัญ เดี๋ยวไปดูว่ากันที่สำคัญคือ ห้องอาบน้ำนะมันแยกกันก็ดีนะเราว่าดีมันก็คือแยกโซนใช่ไหม
ตรงนี้เป็นอะไรอะคะ
ตรงนี้เป็นนี่ค่ะ เป็นอ่าง ล้างหน้านี่มีสบู่ อันนี้คือแชมพูมีแชมพูแบบมีความเหมือนแบบหลอดเหมือนโฟมเลยอะ แชมพูแล้วก็ body wash นี่ค่ะ แล้วก็เป็นแบบผ้าเช็ดหน้านะคะ ผ้าเช็ดตัวจะอยู่นี่ แล้วก็ไปดูห้องน้ำอันมินิเล็กน้อย เข้าไปแล้วคือ ห้ามพลิกตัวนะ ก็คือพอดิบพอดี
ไหนอะ
นี่ค่ะห้องน้ำซ่อนอยู่นี่ นี่ห้องอาบน้ำนี่นี่
อ่า
ก็คือกระทัดรัดมาก
มันก็พอดีตัวนั่นแหละตัว
ใช่
สำหรับเกด
พอดีตัวก็คือพอดีเลย พอดีตัว เป็นฝักบัวนี้ shower ใหญ่ ๆ เลย สระผมสะใจ ไดร์เป่าผมอยู่ไหน อยู่นี่
สำคัญมีไหมมีไหมมีไหม
ใช่ ใหญ่สะใจมากพูดเลยชอบมากเลยไดร์แบบนี้ คือแบบจะได้แห้งเร็วๆนะคะ โอเคดูปลั๊กก่อน นี่คือปลั๊กไดร์เราหาปลั๊ก
อ่ะ
ใช่ปลั๊กหัวเตียงนะคะ คนละอันใช่
สองข้าง แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อให้
ถือว่าโอเค ใช่
ดูวิว
เปิดกระจก
ไหนไปดูวิวกับเกด เฮ้ยเปิดกระจกได้ด้วย นี่เหมือนคุณหญิงกีรติจริงๆด้วยถ้าหิมะตกจะดีมากทุกคนถ้า
นพพร
เราว่าถ้าทุกคนมาเที่ยวหน้าหนาวเราอยู่ตรงนี้เปิดหน้าต่างออกไปใช่ไหมแล้วคือมีหิมะ
เฮ้ยเปิดแล้วอากาศดีเลยอะ เปิดไว้ก่อน
ไม่มีกลิ่นควันรถเนาะ
ดีมาก ไม่มีไม่มีเพราะตรงนี้มันคือเป็นจุดจอดรถนะคะ ไม่ใช่ฝั่งถนน
ไหนดูดิดูข้างล่าง
ดีอ่ะ เย็นสบาย อากาศ 19 องศานะคะ
อุ้ยอากาศดีมาก
happy
ไหนเกดหันหน้ามาสิ
ดีมากเลยอ้าวหมวกจะปลิว
นี่ เอ๊ะ เออจริงด้วยสวยสวยสวย
เฮ้ยดีอ่ะ ดี ตอนนี้คือ1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่มกว่าๆแล้วแหละ ดีมาก เหมาะสำหรับการมีเครื่องดื่มสักนิดนึง อากาศเย็นๆ feel เหมือนเปิดแอร์แต่คือไม่ได้เปิดแอร์ คือแบบเย็นธรรมชาติอ่ะ ขาดเครื่องดื่ม สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์วันที่ 11 นะคะ กันยายนนี่เราลงมาทานอาหารเช้านะคะ คือตื่นมาแล้วคือแบบยังเย็นๆอยู่เลยนะ ข้างนอกก็คือ ครึ้มกว่าเมื่อวานอีกอะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าข้างนอกยังไง ตอนนี้ขอทานอาหารเช้าก่อนนะก็คือ ตระการตามากช็อกโกแลตก็คืออยู่ข้างหลังพี่อาร์แล้วก็อันนี้เกดเอามาเป็นแบบชีสเป็นแบบ Parma ham แล้วก็จะลองไข่ต้มเขานะคะ คือมันเย็นมากเลย
เกดมีไข่ต้ม
ใช่ แล้วก็ชีสอะคืออยากลองชีสแล้วก็
แล้วก็โยเกิร์ต
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลต
แล้วก็ช็อกโกแลต
ซึ่งแบบมันเป็น เราต้องแบบมาชงเองอะแบบของสวิสลองดู
อืม อุ้ยผงช็อกโกแลต
มันดูเข้มข้นมาก อันนี้คือถังขยะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
Until Uster, and then change the train to Uster until there.
โห ระวังหกนะ
SBB.
น้ำร้อนไหมเนี่ย ร้อนมากไหม
It's the application
ก็ร้อนแหละ
for all the
กาแฟก็ร้อนยังร้อนมาก
for trains, for everything. Okay. For example, if you want to go
หกร่วง
ใช่เดี๋ยวค่อยเช็ด
90
อันนี้พักไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวชิมดูของพี่อานะคะ เบาๆเป็น โยเกิร์ต
กาแฟดำโยเกิร์ตค่ะ
โยเกิร์ตบลูเบอรี่ แล้วก็ครัวซองชิ้นใหญ่มากเลยนี่
ครัวซองครับ
เบาๆก่อนนะคะ
อาหารเช้าจริงจังครับ แล้วก็เป็น black ครับ black coffee ครับ เอาค่ะ ไป enjoy
But you can download the
ไม่รู้ว่าใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่า หอมมาก
Yeah, you need to put this address. It's better that you took the picture again.
ใส่น้ำเยอะไป ใครมาใส่น้ำน้อยลงกว่านี้นิดนึงคือมันเข้มแต่ว่าน้ำเยอะมากเลยอะ
จริง
ไปกินแล้ว ชีส
No. This is the number of the train. Okay.
เราเลือกมา2แบบนะ จริงๆมันมี3แบบ กลัวกินไม่หมด
Many connections, yeah. That's why I say.
ต่อที่ซาลามี่ค่ะ
No, no. It shows all the possibilities.
กินกับชีสน่าจะพอดี มันจะแบบเค็มๆแล้วก็มีติดเปรี้ยวนิดๆ
It's not running.
ก็จะผ่านสตรอเบอรี่สวิตเซอร์แลนด์ ไข่ต้มสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีไข่แดง
มี
ไม่มี
อยู่ข้างใต้อยู่ฟัง อย่าบูลลี่นะ
นี่ มันอยู่ข้างล่าง โยเกิร์ต น่ากินมากเลย อันนี้บลูเบอร์รี่ โอเค
รีวิวนะคะ อาหารเช้าที่ถ่ายให้ดูไปเมื่อกี้นะ ก็คือ อลังการอยู่นะ ตอนแรกลงไปดูเหมือนน้อยแบบเล็กๆวางไว้ แต่คือเขาจัดสรรดีมาก มันคือแบบเรียงไว้ทุกอย่าง ชีสแบบพวกแฮมอะไรเงี้ย Parma ham หรืออะไรต่างๆเงี้ย คือซาลามี่คือแบบแน่น แล้วก็คอนเฟกอะกินไม่ไหว พี่อันกินครัวซองอร่อยมากอะไรเงี้ย เลยไม่ได้กิน แล้วก็มีโยเกิร์ตเนี่ยค่ะ ผลไม้เยอะ น้ำผลไม้ก็มี นมก็มี โอเคเลยนะคะสำหรับที่นี่ คืนละถ้าเราหารเป็นให้ต่อคนอะ 33,000 เพราะของเราจองมา2คน 2คืนนะคะที่นี่ 1,300 เอ้ย 13,000 ตีเป็นเงินไทย
แล้วก็ไม่ไกลจากรถ
ใช่ ไม่ไกลจากสถานี
สถานีรถไฟ
ใช่ เดินมาง่าย
ก็ข้ามสะพานที่แม่น้ำมาแล้วก็
ๆ ใช่ ก็คือเดินชมริมแม่น้ำเลียบริมแม่น้ำมาเดินมาข้ามมาอีกนิดนึง ก็คือจะเจอเลย แล้วก็มีในซอยก็แบบมีของกินด้วยเมื่อคืนที่แบบเราเดินผ่านๆแล้วก็มีแบบมีคู่ใช่ใช่มีผับใกล้ๆนี้ข้างๆมีผับ
มีผับด้วยนะ
ตอนแรกตกใจนึกว่าเขามาประท้วงกันเมื่อคืนคือเปล่าผับคือ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน เนี่ยยังคึกคักกันอยู่เลยนั่นแหละก็คือแบบโอเคมากมันแบบ
ไม่ แล้วก็ซอยอีกซอยหนึ่งถ้าออกจากหน้าโรงแรมแล้วเข้าอีกซอยข้างๆอ่ะก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะเป็นแหล่งไม่ใช่ช้อปปิ้งแหล่งอะไรนะ กินดื่มเชียร์เนี่ย
ใช่ใช่ เมื่อคืนเราก็ถามว่าเอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาแล้วก็แบบเดี๋ยวลงไปไม่ไหวจ้าสภาพไม่ไหวจ้านอนกันมาแล้วก็คือแบบอ่ะพักก่อนนะวันแรกพักร่างนะคะ นี่นะรีวิวประมาณนี้นะคะห้องพักที่นี่อ๋อแล้วก็จะบอกว่าห้องน้ำเมื่อวานพออาบน้ำเมื่อคืนแล้วคือ เราเทียบจากตัวเรานะ สูง172ความกว้างตัวประมาณนี้ คือตื่นมาน่าจะเขียวไปหลายมุมเพราะคือมันแคบอะสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันแคบเลยใช่คือแบบทาครีมแล้วปุ๊บปุ๊บแขนปุ๊บปักปุ๊บปักโดนแบบข้างห้องน้ำอะไรเงี้ยก็คือมาก็คือแบบทำใจกับห้องน้ำนิดนึงเพราะว่าเราก็สมมติที่เราเคยไปอังกฤษก็คือห้องเล็กเหมือนกันบางทีก็แอบสงสัย
ใช่ใช่ใช่ ยุโรปแหละเออ
อาจจะอันนี้หรือถ้าใครแบบมันเป็นแบบนี้ทุกที่ก็แบบคอมเมนต์บอกได้นะคะเราก็แบบว่าอันนี้ก็คือเป็นโรงแรมที่แรกที่เราที่พักที่สวิตนะคะรีวิวให้ดูประมาณนี้เนาะเผื่อใครอยากมาโรงแรมน่ารัก
แล้วก็ ถ้าพักที่นี่ก็กระเป๋าก็อย่าใบใหญ่มากเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าห้องก็ไม่ได้ใหญ่มาก
เดี๋ยวมันจะ
ซึ่ง <laughs> มันก็คือกลางแล้วก็คือเต็มพื้นที่
เฮ้ยแต่ เราไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะมันดีทุกอย่าง
ใช่มันดีห้องมีครบเลยก็ที่เราถ่ายให้ดูเมื่อวานมีเตารีดเลยใครแบบอยากรี่ดผ้าก็คือครบได้ใหญ่ด้วยเราชอบได้แบบใหญ่เลยใช้สะใจมาก
ใช เออ แล้วก็แบบ ห้องน้ำระบบน้ำอะไรไหลดีมาก
ใช่เขาแยกดีนะแยกแบบโซนแห้งเปียกที่เราถ่ายให้ดูโอเคสำหรับการแบบฟังก์ชันการใช้งานอะโอเคแนะนำมาได้ตามมาได้ที่นี่โอเคแล้วก็ช็อกโกแลตฟองดูข้างล่างก็คือจิ้มกินได้ตลอดเมื่อวานตอนเราเข้ามาเราก็ไม่กล้าจิ้มไงแต่ว่าเห็นฝรั่งเขาตอนเข้ามาเขาก็จิ้มแล้วก็กินตอนออกก็จิ้มแล้วก็กินอะไรเงี้ยโอเค
ให้คะแนนเท่าไหร่ดีเต็ม 10
ให้คะแนนเท่าไหร่เต็ม10เหรอเฮ้ยเราให้8เลยนะ
อ่ะเราอ่ะเราก็ให้8เท่ากัน
ก็คือมันก็คือน่ารักความน่ารักอะได้เดี๋ยวก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราติดบ้างอะไรบ้างแล้วก็แบบมีลิฟต์เมื่อกี้ที่เราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วจะรอขึ้นมาก็คือมันเขาพนักงานเขากำลังแบบทำความสะอาดแบบว่าเปลี่ยนพวกผ้าปูที่นอนผ้าอะไรอยู่พอดีมันเป็นแบบลิฟต์ตัวเดียวกันอะไรเงี้ยก็จะรอเราก็เลยเดินขึ้นมาค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเดินย่อยนิดนึง
โอเคค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจบคลิปนี้เนาะแล้วเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าว่าวันที่2ของเรานะคะที่ซูริกเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อนะคะกดไลค์กด Subscribe ติดตามเอาไว้นะคะตามไปเที่ยวด้วยกันนะ